สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ โอ้เจ้ายักษ์ของเรามามาจากนาแล้วนะคะ เราจะ <laughs> พาไปดู เอ่อเออไอซาดโทรศัพท์อยู่ถุงอัน อยู่ถุงอันเสาหันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเงินทอนให้ มืออื่นก่อน อันเขาเขาบ่ได้เปลี่ยนหน้าจอให้เด้ เขาเขาซ่อมให้เออ มันใส่ได้อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ แพงดอก อืม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะของช่าง อู้ถ้ามีน็อตนี่ทำไมไม่โบก อุตส่าห์ไปซื้อน็อตมา
ไม่ถามอยู่
อืม ไม่ถมว่าสัน อันนี้น็อตคานะคะ คาอันหนึ่ง เกี่ยวหวานอันหนึ่ง แล้วก็หมุนไม่เข้าอันหนึ่งด้วย อันนี้ข้างหลังต้องไปดูข้างหลัง มีอันที่หมุนไม่เข้าอันหนึ่งอัน
นี่ทำไมไม่โค้งตรง
พี่ชาติ ตี
เอาโคนมา
ค้อนค้อนยืมใช้ยืมแน่ ค้อนอ้ายนะ
เกี่ยว
โอ้ เอาไอายแบกไป นะ หนูอยู่เทิงรถพุ่น น้ำมันน่ะ เหยียบจนอัน จนขวดบุ่มเบิด กระทัง
รถแห้งว่ะ
รถแห้งเลยเจ้านะ
น้ำเสาเลย
ตามเสาได้เจ้ารถเจ้าตัวต่ำ เอามาเออ เอาค้อน อู้เลยเงียลึงมานะ
เอา
เอานั่นแหละ
อันใหญ่หน่อยเอา เอานี่บวม
บอเปล่า กากูมานี่กากู นะเราต้องทุบนะคะ
สูบลงแล้ว
สูบแล้ว มีไหนที่โบไม่ทำมั่ง อ๋อเขามีการลองด้วยไอเราไม่มีรองค่ะ เรามุดอย่างเดียวนะคะใส่มุด
เอาไม่แรงมา
เอาไม่แรง ไม่แรงอยู่ใส่บัตร
ไม่รู้จะให้ไปหาอะไรกู
ไอซาเห็นแม่แรงบ่ อยู่บนเทเลอร์นะ มาปุ๊บเราก็ซ่อมรถเครื่องอัดฟางต่อนะคะ เพราะว่าเราจะออกอัดเลี้ยวนะคะ อันยู ใสอ่ะ นี่เออเออ คืนแม่ อ่ะ ไม่แรง เออ วันนี้เลิกเร็วถือว่าเร็วอยู่นะคะสามทุ่มปกติโบหลับแล้วนะทุกคน
รถเข็นอยู่ไหน
เราเข็นแม่นะ เอามาทำอะไร
คนเหล็ก
อยู่นู่นคอกวัว ปกติโบหลับแล้วนะทุกคน อันนี้ก็ซ้อมอันนี้แล้วก็ไปสอนลูกเหตุการณ์บ้านมาสิอาบน้ำก็ใช้นกมากก่อนนะคะก็เลย เฮ้ยตายตายตาย
ก่อน
ก่อน เราก็ได้ยกสิ่งมหัศจรรย์ของเสียนกที่ทำก่อนแขนหักนะคะ มานะคะนี่ ทำใหม่นะคะเพราะว่า ตัวเก่าขยันหักเหลือเกินค่ะ หักจนได้เชื่อมเล็กดาบนะคะหักอยู่นะเนี่ย ก็เชื่อมนะคะเชื่อมรอยเชื่อมนะคะ อันนี้คือเป็นอันเก่าที่ติดมากับรถนะคะทุกคน แล้วก็มาดัดแปลงนะคะทำใหม่ ตอนที่พ่อน้องนุ่นลูกชาวนานะคะมาบ้านก็มาเจอช่างนก ทำไอ้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ แกก็เลยอยากได้นะคะตัวเกราะแกระนี่ จะได้เตะก็เกราะแกระนี่ กับไอ้นี่ มือมันก็จะเป็นแบบนี้นะ แฉกแฉกแบบนี้นะคะ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนทำใหม่เนาะ ช่างก็รับ ทำแทนเรานะคะพรุ่งนี้จะได้ออกไปเช็ค พวกปากนกแก้วนะคะ
หาแปรงลวดไหม
ฮะ
แปรงลวด
อะไรนะ
แปรงลวด
แปรงรวด อยู่ไหนอะ ไปหานะคะแปรงรวดอยู่แถวนั้นเลยค่ะ ไปหาของก่อนแป๊บนะคะทุกคน ก็
แล้ว
จะถอดนะคะแปรงลวดเจอแล้วค่ะทุกคนนี่
เข้าใจ
คันเล็ก ส่วนรถเสียนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ กำลังจะลงจากรถเนาะ เสาของเราก็ดึงเชือกไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีลุงมาทำนะคะทำเสาก็ดึงแล้วก็ ใส่เหล็ก แล้วก็เทใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกัน พรุ่งนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้คือลูกโบต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้เช้าเนาะเดี๋ยวโบเอาลูกนอนก่อนนะคะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ข้างหลังก็มีรถเกี่ยวมาแล้ว